เริ่มทดสอบ test test ฮัลโหลเจ็บหนึ่งเจ็บปะฮัลโหลเจ็บสองอ่าเห็นแล้วตรงนี้รู้เรื่องแล้ว
นิดนึง นิดนึง
รู้เรื่องแล้วคำเจอแล้วลอกคำเฉยๆอย่างหน้าให้มี นี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
เนี่ย อ่ะนะ ไม่ต้องร้องอ่ะอายเขานี่ลง YouTube นะ
เราไม่ต้องเปิดเสียง
ไม่ได้ต้องเปิดมันไม่สะใจ มาชักเท้าออกนะคะ เราจะผ่านไปด้วยกัน ฮะอะไรฮึ
อืม
เป็นไรคะ
นิดนึง
โอเคมันเหมือนแบบเราเดินสะดุด เสี้ยน นะทีนี้ตอนที่งัดขึ้นเนี่ยอ้ามชักเท้าออกเราต้องคุยกันก่อนมันเหมือนว่าเราไปเดินสะดุดเสี้ยนเหมือนเราไม่ตั้งใจเกิดขึ้น ถ้าพร้อม
สบาย
อ่า ไม่ชอบจัดเลยแบบนี้
อย่าเลยมาพอ
มันไม่เลยหรอกมันไม่จะไปเลยไปไหนล่ะ มันต้องเอาออกดูแล้ว อืมฉีกออกจากเล็บขั้วใหญ่ก่อนนะอักเสบเดี๋ยวด้วยเนี่ยข้างในเนี่ย
อืม
อยู่อยู่อยู่บ้านเมียเมียงัดเมียก็พอเมียงัดเจ็บก็ด่าเมีย
เอาทีเดียวหรือเอาสามที
อืม
เอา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 ครั้งเดียวหรือเอาสามครั้ง
เออแล้วแต่
ให้ชักเท้าออกนะคะ เหมือน จิ้มเข็มลงไปแล้ว ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อืม เอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องจ้ะแต่ว่าก็นี่เนี่ยเสร็จแล้ว
โห
นี่เพื่อจะไม่ให้คาโต
อืม
ต้องทนนิดนึงนะช่วงนี้ดึงออกแล้วไม่ได้อะไรแล้ว เพราะว่าหนังมันช่องข้างเยอะ ไม่ได้ทำอะไรแล้วดึงออกแล้ว ถามว่าตัดทีเดียวได้ไหมได้เดี๋ยวเรามันจะขาดไอ้นั่นตะ ขาดช่วง นิดหนึ่งนะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อืม
อืม
โหดูสิพี่เนี่ย
ยก
ไม่รู้
ว้า
ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยทำไมหน้าซีดอ่ะ
โอ้โหเออโล่งใช้ได้
มันก็ต้องใช้ได้อยู่แล้วนะถึงงานนี้แล้ว โอ้โหงัดขนาดนี้เดี๋ยวบอกใช้ไม่ได้เลิกทำแล้ว
โหโล่งไหมนั่นออกมาเด้าเรื่อง
อ่ะฮัลโหล test หนึ่งสองสามโล่งไหมคะ
โชคดีจังเลย
โอเคจบข่าวปิด